โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแคทครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมมีเหรียญทองห้อยคอเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อพอดีผมไปร่วมแข่งขันBooklympic ครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นการตอบคำถามค้นหาสุดยอดนักอ่านในหัวข้อวรรณกรรมไทย
อืม
ผมก็เดินผ่านไปเห็นเขากำลังแบบว่าประชาสัมพันธ์ว่ามีใครสนใจบ้าง เริ่มแข่งเวลา6 โมงผมก็เลยไปร่วมสนุกด้วยครับ
อืม อืม
แล้วก็ ไม่คาดนึกเหมือนกันว่าจะได้เหรียญทอง
นี่ รูปเล่ารูปแบบการแข่งขันให้ฟังหน่อยว่าพอเขาได้คนครบแล้วอะไรยังไงลองเล่ารูปแบบไม่ต้องเอาคำถาม
ครับ อ๋อคือเขาก็ประชาสัมพันธ์ว่า คนที่เดินสัญจรผ่านไปมาเนี่ยครับใครจะแข่งก็ได้ก็คือไปแจ้งเขาแล้วก็ไปนั่งในบริเวณที่หน้าเวทีกลางเนาะเขาจะรับได้50
อ่า
ถึง 60 คนแต่ไม่ถึงก็ได้ก็คือเขาจะมีเวลากำหนดว่า จะรับถึงเมื่อไหร่แต่ว่าพอสมมุติว่า
โอเค
ถึงเวลาแล้วก็
แสดงความยินดีหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย ก็ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะครับแล้วก็มีถามคำถาม แล้วก็ให้ยกมีป้ายกอไก่อะป้ายขอไข่
อ๋อ
สมมติว่าข้อนี้คุณคิดว่าตอบกอไก่คุณก็ยกกอไก่ถ้าถูกคุณก็อยู่ต่อแต่ถ้าคุณตอบผิดก็ออกไปเลย <laughs> โดนกลับบ้านไปเลยนะคัดไปเรื่อยๆจนหาว่า
อ๋อ
จนสุดท้ายแล้วถ้าเหลือ1 2 3 3คน ก็จะเอาไว้แค่3ลำดับเท่านั้นนะครับก็คือผู้รอดชีวิตที่ได้รางวัล ครับ
ถ้าถามว่าถ้าไม่ใช่ ระดับเนี่ยอาชญาสิทธิ์
ใช่สิไลท์
ถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะจะตอบได้ไหมคำถามยากไหม
ผมว่า บางคนเมื่อกี้พอเดินมาเขาบอกคำถามก็ไม่ยากนะแต่ผมคิดว่าพอมันนั่งตรงนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเขวได้มัน
อืม
เหมือนคำถามมัน ไม่ยากแต่คำตอบอะ ถ้าคนไม่แน่ใจอะมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะกอหรือขอดีอะไรเงี้ยนะ
ใช้เวลาการตอบ
ใช่หรือบางคนอาจจะแบบไม่รู้ข้อนั้นแต่ว่า คาดคะเนได้ดีก็อาจจะตอบถูกก็ได้เนี่ย
ไปแข่งครั้งเนี่ยแล้ว คุณแคทเนี่ยได้ แรงบันดาลใจหรือได้หรือคิดว่ากิจกรรมเขาทำขึ้นมาเพื่อให้ได้อะไรยังไงลองเล่าให้ฟัง
ไอ้จริงๆกิจกรรมนี้ผมว่ามันก็ดีนะคือมันไม่ต้องสมัครล่วงหน้าอะไรใช่ไหมครับคือถ้าคุณสัญจรไปมาแล้วก็เห็นว่าน่าสนใจอ่ะก็เข้าไปร่วมได้เลยไงครับก็คือสามารถเป็นกิจกรรมที่พูดง่ายๆคือเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้แบบ
ในมุม อืม
นักอ่านที่สนใจหรืออยากร่วมสนุกกับงานหนังสือเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมที่มันตื่นเต้นด้วยไงแทนที่จะมาซื้อหนังสืออย่างเดียวหรือมาดูหนังสืออย่างเดียวมันเหมือนกับได้ทดสอบตัวเองได้ไปร่วม กิจกรรมเผื่อที่ได้เหรียญทองได้เขามีรางวัลคือมอบเป็น บัตรซื้อหนังสือได้ก็แล้วแต่ว่า 2,000 1,500 1,000 ตามลำดับของที่ได้ใช่ไหมครับมันก็ทำให้คนรู้สึกว่า
อืม
มัน
มัน
มีอะไรมากกว่ามาเที่ยวงานเฉยๆอ่ะ
อืม
ใช่
เหรียญทองนี้ได้กี่ตังค์เล่าให้ฟังนิดนึง
เหรียญทองใช่ไหมเหรียญทองนี่รางวัลเขาให้บัตรซื้อหนังสือ 2,000 บาท
อ๋อก็ให้ไปเลือกเอาตาม
ใช่ ก็เป็นเหมือนคูปองเหมือนเราซื้ออาหารนะครับคือให้คูปองมาแล้วเราก็ใช้คูปองแล้วไปซื้อตามร้านที่เขากำหนดว่ามีร้านอะไรบ้าง
อ่า อืม อืม
ครับผม
เดี๋ยวนะครับมีคนแสดงความยินดีด้วยเข้าไปเลย
ขอเข้าแสดงความยินดีด้วยนะครับโอ้โหยินดีมากครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เหม่งครับ
โชว์เหรียญหนะครับขอโชว์เหรียญนะครับโอ้โห
โชว์ เรียนนะครับ
ต้องทำท่าเท่ๆแบบกัดเหรียญให้ดูหน่อยนะครับ
ไม่ใช่ว่า ได้มาง่ายๆนะ
ครับ
สุดยอดครับอาชญาสิทธิ์ครับแฟนแมนแทสซีไลท์ครับ
เขามีแข่งอย่างนี้ทุกวันใช่ไหม
เขาใช่ครับเขาเริ่มแข่งวันนี้วันแรกครับวันที่1แล้วเขาจะมีทุกวันช่วงเย็นประมาณ6 โมงฮะแล้วก็แต่ว่าจะมีหัวข้อที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นพรุ่งนี้ที่ผมทราบจากเขานะก็คือเป็นนิยายแฟนตาซีแล้วก็เดี๋ยวจะมีนิยายวายครับแล้วก็จะมีประวัติศาสตร์
อื ม
น่าสามารถเตรียมตัวมาได้ถ้าคนสนใจใช่ไหม
ถ้าคนสนใจก็เตรียมตัวไปได้แต่เราไม่รู้ไงว่าเขาจะถามอะไร
เขาจะถามอะไร
ตรงที่มันเป็นรูปวิ่งอย่างนี้ป่ะหน้าฮ 6ใช่ไหม
ใช่ ใช่ตรงเวทีกลางครับ
อ๋อวิธีการเมื่อกี้ที่เราเสวนา
เวทีกลางที่จัดเสวนาใช่
อ๋อตรงนี้เมื่อกี้ที่เราเสวนา
อ๋อ
ใช่เขาก็จัดตรงนั้นเลยแล้วก็มอบเหรียญตรงนั้นเลย
ยิ่งใหญ่เลยตอนรอบเหรียญนะ
อ๋อก็ดูเท่ดิเนี่ยมันสวยอะผมว่ามัน
แขวนกลับบ้านเลย
ใช่เหมือนกับมาเขามีไม่ได้มอบอย่างธรรมดานะให้เราก้มแล้วคล้องคอเหมือนนักกีฬาเลยใช่ใช่
เอ้ ย
อ๋อขอแสดงความยินดีด้วยคร
ครับขอับคุณครับขอบคุณครับ
บ
เย้